สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีลูกค้านะครับ แกอยู่แคนาดานะครับ แล้วแกก็มาอยู่เมืองไทย แต่ว่า มี Milwaukee มานะครับ ก็อยากจะให้ผมติดตั้งโต๊ะ เพราะว่าแกบอกว่า เล็กนะฮะ This problem is you talk to me is too small.
Yes.
Okay, I difficult to use this table.
Okay.
โอเค ก็คือเขาไม่สะดวกที่จะใช้มันตัวเล็กไปนะครับ ผมก็เลยอยากจะไปใส่กับตัว ใหญ่ของเรา เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปโมกันนะครับ ครับสำหรับโต๊ะมินิที่ผมจำหน่ายอยู่ตัวนี้เป็นตัวที่จำหน่ายดีมากๆ เหตุผลก็เพราะว่าเราเอาโต๊ะสำเร็จรูปใส่เนี่ยมันมีความปลอดภัยนะครับ ใบขึ้นลงหรือเอียงใบเนี่ยโต๊ะสำเร็จรูปมันก็จะปลอดภัยกว่านะครับ แต่ว่าผมก็มาใส่เราเตอร์ หรือว่าใส่ชุดหัวดูดฝุ่นอย่างเงี้ยแล้วในขณะเดียวกันก็มีตัวปากกาเนี่ยให้อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีเบรกเกอร์ให้นี้มันก็จะสมบูรณ์แบบแล้วตรงนี้ผมก็ยังรักษา ของเขาได้อยู่ขยายออกไปได้นะครับ แต่ผมก็จะใส่ตัวนี้ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือแถมไปในเซ็ตของเขาเลยนะครับสำหรับตัว Bosch GTS 254 ตัวนี้นะครับ เนี่ยฮะก็จะล็อกเข้าไปมันก็จะเต็มเลยสวยไหมฮะ 16,700 รวมส่งด้วยนะครับ มาร้านผมก็ลดให้อีก ตรงนี้ถือว่าเป็นราคาที่ดีแล้วก็ขายดีมากๆครับ แต่วันนี้ผมจะเอารุ่นตัวนี้แหละครับ ที่ของแกอยากจะให้ผมมาใส่เป็น Milwaukee
Yes. But this table is bigger.
อันนี้ก็เขา แก
But this one is bigger.
ใหญ่กว่านะครับ แกบอกว่ามันดูน่าใช้กว่านะครับ โอเค เดี๋ยว I will change to into this table.
Okay.
โอเคครับ
Okay.
ปกติผมก็จะใส่ตัวนี้ก็จำหน่ายดีอยู่เช่นกันนะครับ จะเป็น ของ Stanley นะครับ ราคาก็จะถูกลงกว่าอีกนิดหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ชอบเลย แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะใส่ Milwaukee กันดูบ้าง
Made for the big one.
โอเค
Maybe this one not too big for my Milwaukee.
โอเค I think it can
I think it'll work.
yeah, it can work ครับเดี๋ยววันนี้แกก็เอา trimmer ที่เป็น18 โวลต์ของ Milwaukee มาด้วยนะครับ ครับอันนี้ก็จะวางได้พอดีเลย เพราะว่าตัวนี้จะเล็กกว่าอีกนิดหน่อยนะครับ เล็กกว่าพวก Bosch หรือว่าสแตนเล่นิดหน่อย แต่ว่าสามารถปรับความสูงได้ เดี๋ยวผมก็ปรับจากฐานตัวนี้ครับ ปรับให้สูงต่ำได้ตามที่ตัวนี้จะเตี้ยไปนิดนึงเดี๋ยวเราปรับขึ้นนะครับพอดีกับโต๊ะของเรานะครับ ในการที่ปรับสูงต่ำตัวนี้ได้ ถ้าอย่างนั้นท่านก็มั่นใจได้ว่าถ้าเกิดว่าท่านมี ตัวเลื่อยเนี่ย เราสามารถดัดแปลงให้เข้ากับ โต๊ะของเราได้นะครับ
The wood not fit, no? Like over there.
ครับแกเห็นของเราที่เป็น Bosch หรือว่าสเตนเล่ที่ผมจะทำตัวนี้ครับ แกบอกกับช่องว่าแกอยากได้เบอร์ว่าเจ้า Milwaukee มันตัวเล็กกว่าแบรนด์ของเรา เดี๋ยวผมก็เลยจะบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้เดี๋ยวโมกันสดๆเลยนะครับ ครับแกก็ช่วยผมด้วยนะครับวันนี้ช่วยกัน <laughs> บางครั้งก็มากับลูกค้าผมก็อย่างเงี้ยครับเจอผมก็ ทักทายกันแต่บางครั้งก็ผมอยู่บ้างไม่อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับอย่างเงี้ยเราจะคุมความลึกนะครับเราก็ตั้ง stopper ลงมานะครับเสร็จแล้วเราก็ล็อกตัวนี้นะฮะเราจะบีบตรงไหนก็ได้ครับตัวนี้ เราก็ปรับละเอียดได้เนี่ยมันก็ดีนะครับเราจะเอา3 มิล2 มิลอะไรได้หมดนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะซ้อร่องนะครับตรงนี้ออกไป นี่ว่าตัวนี้รุ่นใหม่เนี่ยผมก็จะเจาะรูแบบนี้มานะครับ เจาะรูแบบนี้มาข้อดีคืออะไรเวลาเราจะยึดเงี้ยแต่ถ้าตัวนี้ปากกาตัวนี้เรามีให้นะครับเราก็จะยึดแบบนี้ได้นะครับเผื่อเราอยากจะทำแต่ถ้าเราจะยึดด้านแบนเนี่ยบางทีตัวนี้อาจจะไม่สะดวกแล้วผมก็จะมีตัวนี้ครับยึดให้แล้วก็ ตรงนี้แต่ว่าตัวนี้อาจจะต้อง ซื้อเสริมหน่อยนะครับตรงนี้เราล็อกเนี่ยฮะ แล้วก็กดมา เนี่ยมันก็จะแน่นหรือนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นแบบแทงเข้าไป แล้วก็ล็อกงี้ก็ได้นะครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะมันก็ได้เหมือนกันนะครับ นะครับวันนี้ก็จะตีเดี๋ยวกระดาษทรายขัดนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับบางทีเราก็ modify เดี๋ยวเจาะยึดร้อยน็อตให้ครับ ถ้ามีเวลาทำเราก็ทำให้ครับสำหรับบางทีบางวันยุ่งก็อาจจะไม่ทั่วถึง เนี่ยครับเมื่อกี้เป็นอย่างนี้เนี่ยเมื่อกี้โมให้แกนะครับ เราก็จะใส่ได้เลยนะครับ เราใส่ให้เต็มก็ตกร่องนี้ อย่างนี้ก็ได้แล้วครับ ก็ยึดไปได้เลยเพราะเมื่อกี้นี้ผมกับแกก็ช่วยกันตั้งระดับแล้วนะครับแล้วก็ยึดให้แน่นไปฝั่งหนึ่งนะครับ
This one and that one come out with this one piece.
Yes
Yeah, okay.
ครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วใส่แผ่นพื้นให้นะครับแล้วก็ติดตั้ง นะครับตรงนี้เราก็ เดี๋ยวจะติดตั้งตัวเราเตอร์ให้นะครับถ้ามีแบบไหนก็ได้นะครับแล้วตรงนี้ก็อย่างที่บอกรุ่นใหม่นี้ผมจะเจาะรูแบบนี้ไปให้แล้วนะครับเพื่อท่านที่จะได้เอาไปล็อก แนวที่ผมทำแบบเมื่อกี้นี้ส่วนปากกาก็ให้ปากกาเหล็กไปเดี๋ยวผมมีปากกาหลายรูปแบบนะครับ This one is dust collector
Oh, okay.
if you want.
I don't have, so I take it out now.
Okay, if you don't have, you take it out.
Yeah.
It's easy to move.
Okay. Okay.
ครับในระหว่างถ่ายทำโต๊ะตัวเมื่อกี้นี้ก็มีคนมาซื้อตัว254อย่างที่บอกนะครับตัวนี้เป็นตัวที่อย่างที่บอกจำหน่ายได้ดีเพราะว่ามันราคาไม่แรงนะครับแล้วก็ให้ฟังก์ชันไปครบเลยนะฮะความยาวรวมนี่ก็อยู่ประมาณ 1.70 เมตรนะครับจะได้ยาวขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าแต่ตัวความกว้างนี่ผมจะบังคับให้เหลืออยู่ประมาณ 60-70 นะครับ ลูกค้ามาจากสุพรรณนะครับ เลยไงท้องแต่ตัวนี้ก็ดีกว่าเยอะ ครับผมถ้าลูกค้าที่มาอุดหนุนที่ร้านหรือว่าอยากจะให้เราบริการอะไรถ้ามีเวลาเราก็ยินดีเต็มที่เลยนะครับก็คลิปนี้หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม